เมื่อ สักอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ท่านพอจะจำข่าวนี้ได้ไหมนายกเชิญชวนข้าราชการและพี่น้องประชาชนนะร่วมกันปราบโกงเป็นวาระแห่งชาติ ฟังดูแลดี ท่านนายกเนี่ยตั้งใจอย่างยิ่ง จนถึงกำหนดว่า เอาเรามาช่วยกันทุกภาคส่วน เพื่อที่จะปราบการทุจริตให้ได้ เพื่อให้เห็นว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตแม้กระทั่งในพระราชงบประมาณที่กำลังเข้าสภาตอนนี้ก็ได้พิจารณากลั่นกรองมาอย่างดีแล้วไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆกันหรอก แต่ท่านฟังท่านนายก พูดเรื่องนี้มาแล้วกี่ครั้ง ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกผมก็เลยรวบรวมเอา เรื่องที่ที่ท่านนายกปราบโกงเนี่ยนะมาให้พี่น้องทราบวิธีว่าพูดมาแล้วกี่ครั้งนะครับ ครั้งแรก ตอนยึดอำนาจเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดพอมาไม่กี่เดือนสิบห้าธันวาคมห้าเจ็ด ท่านนายกก็ออกคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อทำการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.นะครับเป็นประธานกรรมการเป็นไงครับ หัวหน้าคสช.เป็นประธานปราบโกงเองด้วยนี่ มันยิ่งต้องทำได้ดีสิเพราะอำนาจทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในมือ อยู่ในมือมากกว่าปัจจุบันนี้อีกนะจะสั่งการยังไงจะออกคำสั่งเป็นกฎหมายหมด ไม่ใช่สั่งตอนเป็นนายกตอนนี้ สั่งตอนนี้นะ ภูมิใจไทยเขาก็บอกกูก็ไม่เอาด้วย นะประชาธิปัตย์เขาก็บอกกูไม่เอาด้วย ไปกล้าปลดเขาออกไหม ถ้าปลดเขาออกตัวเองก็ต้องออกด้วย ก็ไม่กล้าเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะปราบโกงได้หรอกนะนะครับ ปีต่อไป นะครับปีห้าแปด เมื่อวันที่แปดมิถุนายนห้าแปด นายกก็ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตสร้างจิตสำนึกไทยไม่โกงนะครับ โดยมีคณะผู้บริหารและผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐในส่วนกลาง มาร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบในองค์กร ตั้งแต่ห้าเจ็ดและห้าแปด ประกาศเจตนารมณ์เนี่ยนะมาถึงตอนนี้ก็ ปาเข้าไปเจ็ดปีแล้วนะครับ แต่เราก็ยังว่าประเทศเราเนี่ยน่าจะมีการทุจริตกันต่อ นะครับ หลังจาก แปด มิถุนาห้าแปด อีกสามปีต่อมานะครับ แปด มิถุนาหกหนึ่ง นายกรัฐมนตรีก็มีคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่สอง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แต่งตั้งคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ มารวมทั้ง สิบเจ็ด ท่านด้วยกันนะครับโอ้มีบุคคลสำคัญเยอะแยะ ในคำสั่งนี้ก็มีท่านนายกเป็น ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธาน มันก็ยังไม่หมดไปนะปราบทุจริตเนี่ย มาครั้งที่สี่ สิบห้า มิถุนายนหกหนึ่ง นะครับ ก็ได้มีคำสั่งรักษาความสงบแห่งชาติที่สามทับหกหนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ โดยระบุให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานกรรมการ ก็มาครั้งที่ห้า เมื่อเจ็ด ธันวาคมหกหนึ่งนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ร่วมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยปีหกหนึ่งนะครับ ภายใต้แนวคิดคนไทย ไม่ไม่ทนต่อการทุจริต โดยมีพลเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับ ผู้แทนสหประชาชาติทูตานุทูต ตัวแทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่าย นะเข้าร่วม นะครับกว่า หนึ่งพัน คน ในวันดังกล่าวนายกรัฐมนตรีได้กล่าวปฏิญาณด้วยนะ ไม่ใช่พูดอย่างเดียว กล่าวปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า จะประพฤติปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่กระทำการทุจริต ยึดมั่นในความยุติธรรม ยึดถือประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ปกป้องเทิดทูนสถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเจริญรอยตาม เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยจิต อาสาน้อมนำความดีด้วยใจ อ้างอ้างสถาบันอีกนะครับ ตั้งแต่ยึดอำนาจเจ็ดปี เข้าไปแล้วนะครับ นะแล้วท่านนายกมาประกาศ เมื่อวันที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าจะปราบโกงอีก ท่านเชื่อไหม คนเราเนี่ยต้องดูการกระทำนะครับ อย่าดูด้วยลมปาก ดูการกระทำว่า คุณประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร ยึดอำนาจเข้ามาใช่ไหม ไม่ได้เข้ามาตามวิธีทางของประชาธิปไตยใช่ไหม แล้วยึดอำนาจเนี่ย ยึดอำนาจผู้หญิงซะอีก คงพอจะจำเพลงได้ไหม ตอน ยึดอำนาจใหม่ๆ เราจะจะทำสามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน เจ็ดปีแล้ว แต่ตอนนี้ประชาชนก็เราขับไล่ ม็อบเด็กก็ขับไล่ ก็บอก มึงแน่จริงก็ไล่กูดิ นะเขาจะขอแก้รัฐเขาจะขอแก้รัฐธรรมนูญ นะก็บอกว่ามึงแน่จริงมึงก็แก้ให้ได้สิ แล้วเราก็จะย้อนกลับไปไปที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพ้นอำนาจเข้ามาแล้วเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยเขียนรัฐธรรมนูญเองแต่งตั้ง วุฒิสมาชิกเองนะครับเอาพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่ญาติพี่น้องงานนายทงทหารคนสนิทเข้ามาเป็นสวเพื่อเลือกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีเอง นะครับแล้วให้อยู่ห้าปีด้วยซ้ำ เพื่อตัวเองจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้หลายสมัยต่างๆทำนองนั้นนะครับเราจะเห็นว่าด้วยวิถีทาง หรือแนวคิดที่พลเอกประยุทธ์ยึดถือปฏิบัติมาเนี่ย มันโกงเข้ามาโดยตลอด ในเมื่อคนโกง จะมาบอกปราบโกงเนี่ย มันเชื่อไหม ผมผมโกงแล้วไม่เชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะ ถึงเป็นรัฐบาลที่ทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุด ก็เพราะว่าในเมื่อต้องการมีอำนาจต่อ ก็จำเป็นต้องหาเงิน เพราะในการเลือกตั้งเนี่ยถ้าลงไปดูหรอกวันหลังลงไปกับผมก็ได้ มันซื้อเสียงกันโดยตลอดนะครับ ผมเอา นะสถิตินะครับซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดนะครับภาพคอร์รัปชันเนี่ยนะครับประเทศไทยเขาจัดระดับคะแนนนะครับ ประเทศไทย ได้อันดับที่หนึ่งร้อยสี่ ในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกประเทศนะครับ หนึ่งร้อยสี่ได้คะแนนเท่าไหร่ด้วยฮะสามสิบหกคะแนนจากคะแนนเต็มหนึ่งร้อยนะครับซึ่งต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็คือสอบตกนะครับประเทศที่ภาพลักษณ์คอร์รัปชันนะครับ ดีที่สุด คือประเทศอะไรครับ นิวซีแลนด์นะครับ นะดีระดับสองก็เพื่อนบ้านเราใกล้ๆนี่เอง คือประเทศสิงคโปร์นะครับ แม้กระทั่งมาเลเซียติดกับเราเลยนะ ยังก็ได้คะแนนเกินครึ่งคือห้าสิบเอ็ดนะครับได้ลำดับที่ห้าสิบเจ็ดแต่ประเทศไทย ได้อันดับที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ ดูภาพนี้ครับ ผมเอามาจากสื่อพวกท่านนั้นนะครับที่นำเสนอเป็นไงครับสมัยคุณยิ่งลักษณ์นี่ ได้ห้าสิบแปดคะแนนนะครับได้แปดสิบห้าคะแนนพอคุณประยุทธ์เข้ามาปีแรก ได้ระดับที่เจ็ดสิบหก ปีแรกมาในนามหัวหน้าคสช.นะสามารถออกกฎหมายได้เองอะไรต่ออะไรเองเนี่ยนะครับคำสั่งเป็นกฎหมายก็ได้ลำดับที่เจ็ดสิบหก แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ในระดับที่หนึ่งร้อยหนึ่ง เก้าสิบหก เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหนึ่ง และหนึ่งร้อยสี่นะครับ เห็นไหมฮะการทุจริต มันสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับในสมัยคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับและเชื่อว่าปีหกสี่ มันไม่ใช่แค่ลำดับหนึ่งร้อยสี่แล้วนะฮะ จะลำดับถึงหนึ่งร้อยสิบด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อเลยนะครับ ว่าที่คุณประยุทธ์ปราบโกงเนี่ยเอาเป็นวาระแห่งชาติในปีนี้จะทำได้สำเร็จเพราะการกระทำนะกับพูดมัน เป็นเรื่องตรงข้ามกัน เมื่อ วันที่สิบพฤษภา นะครับ นะซูเปอร์โพลทำโพลมานะครับ บอกว่าองค์กรอิสระที่คุณประยุทธ์ตั้งมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกกตปปช ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ไงเห็นใช่ไหมสอบตกหมด กกต เป็นองค์กรอิสระที่มี อำนาจหน้าที่ในการเลือกตั้ง ก็สอบตก สอบตกก็คือว่าไม่สามารถควบคุมการเลือกตั้งไม่สามารถป้องกันการทุจริตในการเลือกตั้งได้ปปช มีหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามทุจริต ก็สอบตกเนี่ยไอ้ที่ประกาศเป็นวาระแห่งชาติแห่งชาติ มาโดยตลอดเนี่ย สอบตกหมด หรือแม้ทั้งศาลรัฐธรรมนูญเห็นไหม ที่เพิ่งวินิจฉัยว่าคุณธรรมนัสเนี่ยไม่ผิด นะครับ ไม่ขาดคุณสมบัติในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรัฐมนตรี นั้นก็คงดำรงตำแหน่งต่อไปได้ มันสอบตกหมด แล้วท่านจะหวังอะไรกับ กับรัฐบาลนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นที่พูดพูดมา เสนอ งบประมาณเข้ามาให้สภาถกกันขณะนี้เวลานี้นะ ก็เขียนมานะครับเดิมๆเหมือนเดิมทั้งสิ้นนะก็ยังโกงกันเหมือนเดิมนะครับนะจะโกงกันยังไงก็ลองไปดูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านนะครับเข้าอภิปรายกันดูนะครับก็มีเรื่องที่จะกราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบถึงที่คุณประยุทธ์ประกาศว่า นะปีนี้เป็นวาระแห่งชาติในการปราบปรามโกงเนี่ยนะ มันเชื่อไม่ได้หรอกนะครับ
เมื่อวานนายกก็ประกาศกลางสภาอีกรอบหนึ่งอะค่ะว่าการทุจริตในรัฐบาล
การทุจริตในรัฐบาลชุดนี้ไม่มี ผมอภิปรายในเรื่องไม่ไว้วางใจเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยนะ แม้กระทั่งบ่อนการพนันยังยังเอากันเลยอะสมัยแต่ก่อนว่าถ้า ทุจริตเรื่องบ่อนการพนันนะ มันไม่ถึงรัฐบาลนะ นายกทุกท่านไม่เคยเข้ามายุ่งเลยแต่ปรากฏว่า รัฐบาลชุดนี้ท่านพอจะจำได้ไหม คุณศิระคุณปรินาไปด่าคุณชวนนะ เรื่องการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์นะนะ ท่านประยุทธ์ก็ออกมาบอกว่า เดี๋ยวจะตัดเงินเดือน คุณประวิตรก็บอกว่าจะตัดเงินเดือน เลขาพรรค บอกว่าคุยกันแล้วไม่ตัดอ่ะมันเงินเดือนอะไร เงินเดือนสสทุกคนได้รับจากสภา หัวหน้าพรรคนะครับหรือคุณประยุทธ์ไม่มีหน้าที่จะไปจ่ายเงินเดือนให้นี่ เงินเดือนที่จะจ่ายเนี่ยเป็นเงินเดือนอะไร ก็คือเงินที่พรรคจ่ายให้ ผมอยู่ในสภา ก็พูดคุยกัน พรรคพลังประชารัฐก็ได้หมดน่ะเดือนละสองแสน แม้กระทั่งในพรรคหนึ่งหนึ่งอ่ะก็สองแสน เลี้ยงมันไว้ ยังมีการซื้อจ่ายข้ามพรรคกันอีก นะครับเอาจ่ายกันไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเดือนเดือนต้องใช้เงินเยอะนะครับท่านเอาตัวเลขไปคูณดู นะเพราะฉะนั้นมันถึงมีบ่อนการพนันเต็มไปหมดไง นะครับ นะถ้าไม่มีการทุจริตกันนะ งบประมาณมันคงจะเข้าที่เข้าทางนะ คือที่ฝ่ายค้านไม่รับงบประมาณเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ตั้งใจมาไม่รับนะฮะ แต่ว่าการจัดทำงบประมาณของสำนักงบประมาณนะ มันก็เป็นระบบเดิมๆนะครับ ถึงแม้ปีนี้งบประมาณของทุกส่วนราชการจะถูกตัดไปลงไปกันหมดเลยนะฮะ แต่ว่างบกองทัพในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วไปแอบแฝงซ่อนเร้นนะ ในอยู่ในหน่วยต่างๆอีก นะงบถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์ท่านตั้งนะกองกำลังของท่านเองแล้วเพราะฉะนั้นงบประมาณของหน่วยต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือของตำรวจ สำนักงานปลัดหรือ อะไรต่างๆก็แล้วแต่ไม่จำเป็นจะต้องมากหรอกเพราะท่านมีหน่วยของท่านเองแล้วนะเรื่องงบประมาณเนี่ยผมอยากให้ท่านคิด ง่ายๆซึ่งเป็นพื้นฐานนะ ประเทศมันประกอบด้วยดินแดนใช่ไหม ดินแดนประเทศไทยก็รูปขวานทองนะครับแล้วก็ต้องมีคนไทยอยู่ถ้ามีแต่พื้นที่ไม่มีคนมันก็ไม่เป็นประเทศ ถ้าคนในประเทศไทย เป็นคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนเลวเป็นคนโง่เนี่ยประเทศมันจะเจริญไหมมันไม่มีทางนะครับซึ่งหากว่าคนไทยเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตสามารถพึ่งตนเองได้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ประเทศมันก็เจริญใช่ไหม เพราะฉะนั้นงบประมาณมันจะลงที่ไหนอ่ะงบประมาณมันจะต้องลงที่คนพัฒนาคน จะพัฒนาการต้องเตรียมประชาชนจะพัฒนาคนต้องพัฒนาที่จิตใจจะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาที่ตัวเราก่อนนะครับและตัวเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นผู้นำประเทศไหม นะฮะเพราะฉะนั้นในการพัฒนาประเทศจึงต้องพัฒนาคนเป็นหลัก งบประมาณทั้งหลายทั้งปวงต้องลงที่คน คำว่างบประมาณต้องลงที่คนไม่ได้หมายถึงลงที่กระทรวงศึกษาอย่างเดียวนะครับ กระทรวงศึกษามีหน้าที่ในการพัฒนาคนก็จริงนะครับ แต่หลังจากที่จบการศึกษามาแล้วนะ จะดำรงชีวิตความเป็นอยู่นะมีหน้าที่การงานอะไรต่างๆที่จะต้องทำเนี่ยนะ นะมีความพร้อมด้วยปัจจัยสี่อย่าง ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเรียนกันมาหมด ซึ่งเป็นพื้นฐานง่ายๆมนุษย์เราต้องการอะไรปัจจัยสี่คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค งบประมาณมันก็ต้องลงตรงนี้ แต่มันกลับตรงข้ามเห็นไหมงบกลาโหม เราจะไปแข่งขันอะไร นะครับกับประเทศอื่นเขา สมัยดั้งเดิมนู่นตั้งแต่น้องๆยังไม่เกิดกันนะครับสงครามโลกครั้งที่สองโอเคก็อาจจะเป็นที่ต้องมีกองกำลังมีรถถงรถถังในการที่จะไปต่อสู้กับเขา แต่ปัจจุบันมันไม่มีแล้วนะครับ มันยิงมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้ที่ไปซื้อซื้อซื้อมาเนี่ยนะครับ มันก็เศษอาวุธทั้งนั้นเราเปรียบเทียบตัวเราเราอยากได้ทีวีนะครับรุ่นทันสมัยแล้วก็ไปซื้อมา แล้วรถเก๋งซีรีส์อะไรเราก็ไปซื้อมา ส่วนคันเก่าอะไรเป็นไงก็ไปขายเขา ไอ้ไอ้อาวุธดั้งเดิมที่ใช้กันอยู่เนี่ย ที่ชอบซื้อกันนักรถถังเครื่องบิน นะเรือเรือดำน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะมันเป็นของเก่าที่เขาปะผุทาสีใหม่ให้นะครับแล้วก็ไปซื้อมาอ้างว่าถูก มันไม่ถูกได้ไงมันเป็นขยะของเขาอะนะครับ ถ้าไปดูงบประมาณนะ ถ้ามันลงตรงที่การพัฒนาคน นะครับ แล้วก็กระทรวงที่เขามีหน้าที่ที่ดูแลพี่น้องประชาชนอะเอาง่ายๆแล้วกระทรวงสาธารณสุขนะ และยิ่งตอนนี้มีเรื่องโรคระบาดงบประมาณต้องลงให้เขาให้เต็มที่เพื่อเขาจะต้องไปดูแล นะครับทั้งป้องกันทั้งรักษาพี่น้องประชาชนให้ปลอดจากโควิดเนี่ยนะครับ ดังนั้นเมื่อการจัดงบประมาณมันไม่เข้ารูปเข้ารอยอย่างนี้มันก็ถือว่าผิดพลาดหมดนะมันรับไม่ได้หรอกนะครับ มีอะไรไหมครับ คงไม่มีแล้วนะไม่มีก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ